สวัสดีจ้าพี่น้อง ยากก็ยากแท้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะ มื้อนี้ตายัดถืกเลขเข้าไปในเมือง
เลขหยัง
เลยซื้อแหนมเนืองมากินนำพี่น้อง ชุดละ 100 พอกินอยู่ ลาวถืกเลข ลาวเลยซื้อมากิน
ชุดละ 120 เขาลดราคาให้
เออ ก็ยังว่าได้ 100 นึง ก็ว่า 100 นึงนั่นแหละ ใส่เบิดพุ้นแล้วพริก เออ เผ็ดแต่ตายเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บๆ ผู้ใดมักเผ็ดกะเอาบักพริกเพิ่ม เขาเจ้าเฮ็ดมาให้พร้อมเนี่ยพี่น้อง บักพริก ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องเอาใส่พี่น้อง ข้าวปุ้นพร้อมพี่น้อง คันแม่นเพิ่ม เพิ่มแต่ข้าวปุ้น ส่วนผสมอันนี้อะไร กระเทียมกับพริกพี่น้อง ขนาดพริกก็ใส่ในนี่แล้วเด้พี่น้อง ยังมามีอีกอยู่นี่ โอ้ย เผ็ด มีหมากเฟือง มีกล้วย มีบักแตง แผ่นอิหยังก็ล่ะนี่ แผ่นอิหยังก็แผ่นห่อนี่เขาเจ้าก็แถมมาให้พร้อมพี่น้อง
แถมหยัง นี่แหละ คู่กัน
แหนมเนือง ผักมีสี่ใบ แล้วแต่เขาเจ้าสิเอาใส่มาให้พี่น้องนะ โอ้ย ช่วงนี้ผักถูก ไม่ได้สวยหรูมัวนิ่มเลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มากินนำยายเพ็ญ แหนมเนือง ตายัดถืกเลขเลยได้กิน <laughs> เดือนละเทื่อพี่น้อง ว่าบ่กินก็ได้ ว่ากินก็ได้ คือลางเทื่อก็แล้วแต่คิดอยาก คิดอยากก็กิน บ่คิดอยากก็บ่กินพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้กินโดนแล้ว ตายัดเลยซื้อมาสู่กิน ลาวถืกเลข <laughs> ลาวถืกเลข นี่พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้ 3 โมงกว่าหรือเกือบ 3 โมง 4 โมงนี่พี่น้อง มันสิเบิด เขาเจ้าสิขายเบิด ไปฮอด 3 โมงซื้อไว้เลย คันขากลับว่า เออ สิมาซื้อนี่คือบ่ทันพี่น้อง ตัวนี้พี่น้องผักไหม บ่ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ กับยายเพ็ญสิพาลุยพี่น้อง ตอนนี้หลานก็นอนอยู่ อย่าฟ้าวตื่นเด้อ หลานก็เลยกินแล้วซะก่อนจั่งตื่น เวลาเดินบ่
เนาะ
มาเด้อพี่น้อง บัดนี้ยายเพ็ญสิกิน เริ่มเลยเด้อพี่น้อง เริ่มแล้ว สวนสนามกันอยู่กับตาหยัดสองคน โอ้ย งับดูเว้ย พอสิกล้วยดอก
โอ้ย ครับผม แข็งแรง
กระเทียม กล้วย ยังนะ ใส่ละ อันนี้กล้วย อันนี้กล้วย อันนี้บักแตง ผักนี่แล้วแต่สิเอาใส่เด้อพี่น้องๆ
กินคำใหญ่
คำตาเหลือกพี่น้อง คำตาเหลือก
มีแตง
โอ้ย น้ำจิ้ม
มีแตง มีเครื่อง
กล้วย
มีกล้วย มีกระเทียม มีพริก แซ่บบ่
คำใหญ่แล้วยำเนี่ยแซ่บ เนี่ยพี่น้องเอาใส่แบบนี้ล่ะ
มีผักมันเนาะ
ยอมก็ยอมแท้สุกุล
สะระแหน่ก็มี
โอ้ย อันนี้คือแล้วเอาแรงแท้ อันนี้พันนี่ใบพันนี่
แช่โดนหลาย ก็บ่แช่โดน
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแท้
ข้าวปุ้นได้หน่อยเนาะ
ข้าวปุ้นเขาเจ้าให้หน่อย
บ่พอพากันจับด้วย
ยอมเอาข้าวปุ้นไปเลย
บ่พอติ้วด้วย
ผู้ใดอยากเผ็ดใส่แล้วเด้อพี่น้อง ลูกโดดตรงนี้ ปึ๊บ แม่เห็นข่อยกินบ่เด่น เบิ่งในซองนี้ เห็นบ่ อืม
กินผัก ก็ให้เขาเน้นผัก
ให้แซ่บพี่น้อง เอาพริกเข้าไปเผ็ดเลย ใส่บักเฟือง
มันเด็กบักเฟือง
อ้าย ใส่อย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง ค้ำตาเหลือก <laughs> ใส่ลงไป ใครชอบผักอะไร แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
พันผักแซ่บกว่า แซ่บกว่าอัน
กระดาษ โอ้ อันยังก็
แซ่บกว่าพันนั้น จ้ะ พันแป้ง
พันนั่น
พันแป้ง ญาติกันพี่น้อง
กำลังญาติกัน เผ็ด ไม่ได้หน่อยกว่าเก่าอ่ะ เกลือคือหลายสินั่น
ก็ไม่เดียว
บ่แม่น ลดลงอยู่ก้อนหนึ่งสองก้อนบ่เทศกาลพี่น้องเขาเจ้าเลยเฮ็ดหน่อยลง ข้ามตาเหลือกพี่น้องเอ้ย
มันหล่นลงมาอย่างนี้
จะเบิ่งแหน่จากนี้แล้ว เบิ่งแหน่กันเพื่อ เผ็ด เบิ่งแหน่จากนี้แล้ว บ่ได้ยินบ่ได้นี่ เดี๋ยวจัก
ลาคลิป 9 นาที
เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า